ขอทางนักข่าวนะครับ ช่วยกระตุ้น เพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนครับ เพราะว่าเรื่องนี้ <coughs> มันได้ประมาณปีปลายแล้วครับเนาะ พอดีก็ชาวบ้านก็เลยปากันออกมาครับ มาติดตามนะครับ
เจ้าบ่มีหนี้สักบาทเจ้า เป็น ฮะ
ไม่ของเนี้ยอุ้มชัด
โอเค นี่เนาะเจ้าเนาะ เอาใหม่เนาะ วันนี้เฮาตึงพี่น้องเจ้าบ้านเนอะเจ้า มาทวงเงินออมเจ้าบ่จะได้เงินเป็นหนี้เจ้า ทุกบาททุกสตางค์ของเฮาก็คือการออมเจ้า จำนวน 426 รายเจ้า ที่เฮามาร่วมกันฟ้องนี่นะคะ แต่ว่าระยะเวลามันยืดยาวมาปีปลายแล้วเจ้า วันนี้ศาลนัดเจ้า เฮาก็มาศาลแล้วก็มาแวะที่ศูนย์ดำรงธรรม เพื่อที่จะขอท่านที่ผู้มีอำนาจช่วยเหลือเจ้าบ้าน แล้วก็ทุกคนหื้อได้เงินคืนนี่นะเจ้า ถ้าเฮาได้คืนทุกบาททุกสตางค์ ถ้ากรรมการเปิ้นคืนหื้อเฮา เฮาก็จะถอนฟ้องหื้อเปิ้นนี่เนาะเจ้าเนาะ คือเฮาบ่ต้องการที่จะมีเรื่องอะหยังสักอย่างนอกจากเอาเงินของเฮาคืนเต้าอั้นเจ้า ตึงหมดกัน 426 ราย เป็นเงินอยู่ 21 ล้านป๋ายเจ้า ป๋าย 4 แสนเต้าใดฮู้เนี่ย ปี้ก็บ่จ๋ำเนาะเจ้าเนาะ มันเป็นตัวเลขยาวเนาะเจ้าเนาะ แต่เจ้า เฮาก็เลยมาขอความเป็นธรรมเนี่ยเจ้า
เบื้องต้นคณะกรรมการเปิ้นว่าใดบ้างครับ
เปิ้นก็โอน เปิ้นก็ยกหื้อจำเลยที่ 4 เจ้า ตึงหมดกันมีแปดคนเจ้า เปิ้นก็ว่าจำเลยที่ 4 เนี่ย ก็คือคนที่เอาไปคนเดียวอี้นะเจ้า แต่ว่าคนอื่นเปิ้นก็บ่ฮับเจ้า เฮาก็เลยว่า ขอเปิ้นพิจารณากำว่า เอกสารทุกอย่างเฮาเกยขอ เปิ้นบ่เกยหื้อเจ้า อยู่ตี้เปิ้นหมดเจ้า เฮามีเฉพาะสมุดเงินฝากเงินออมเต้าอั้นเจ้า
แล้วในส่วนของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดวันนี้เปิ้นว่าใดบ้างครับ
เปิ้นบอกว่าหื้อเอาหนังสือมายื่นแหมกำ เพราะเฮาเกยยื่นแล้วมันเมินล้ำไปนะเจ้า เปิ้นก็ลืมไปพ่องนี่นะเจ้า เฮาก็เลยว่าจะมาขอเปิ้งเปิ้นแหมล้อมนี่นะเจ้า ค่ะ เรื่องกฎหมายนี่เฮาบ่ฮู้เจ้า เฮาฮู้แค่ว่าจะได้ เฮาจะได้เงินคืนเต้าอั้นนะเจ้า เพราะว่ามันเป็นเงินบริสุทธิ์นะเจ้า บ่ได้เป็นหนี้ใผเลยนะเจ้า ทุกบาททุกสตางค์เฮาออมตั้งแต่ 50 บาทไปอะเจ้า 50 บาท 100 คนตี้เปิ้นรวยๆ เปิ้นก็จะออมปันสองปันนะเจ้าเนาะ แต่เจ้าบ้านอย่างเฮาเนี่ย ก็ 30-40 ปี๋อะเจ้า บางคนก็ได้หลักหมื่นเจ้า หลักพัน 200 ยังมีนะเจ้า ตี้ร่วมกั๋นฟ้องนี่นะเจ้า ก็ทำไมถึงฟ้องมีแค่ 200 เพราะต้องการความถูกต้องเจ้าว่า ทำไมบ่มีใผจ้วยอย่างเงี้ยเจ้า